สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปีมาหาสาวอุ้มนะคะ นี่ยังละอีหล่าโดนเราบ่ได้พ้อกัน เมียนบอเฮามือว่านกับพ่ออยู่
ว่านยามฝน
<laughs>
เฮ้ย
พี่ปีมาหาสาวอุ้มนะคะ <laughs> พี่ปีสิไปเก็บขยะให้
เก็บกระยาให้ไว้จะได้นั่น
เออ พี่ปีสิไปเก็บขยะให้
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ มาพี่พี่มาเล่นน้อง
แม่ฟ้าใสนี่ฮักเด็กหน่อยค่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน มาพี่
เชือกใดก็เข้าได้หมด ถามพี่ปีเบิ้ง
เฮ้ย
พี่ปีมวนบออยู่บ้าน คิดฮอดอุ้มบอ
ไปช่วงนี้เงียบเลยโรงโรงเรียนกับพระท่านได้เปิดน้ำ
อืม อยู่เฮียนไผเฮียนมันกักตูอืม
เงี้ยไปเงี้ยมัน
กักตูจนใครลืงแล้ว
ตักตัวไปก็มันก่อนเดี๋ยวย่างเด่นแต่ย่ำเลี้ยง
อ่า พี่ปีสิซ้ำแม่ฟ้าใสเหรอตัวนี้
เอาขาหยาม ว่า แม่โม่กับอันป้าไตนี่ต้นสูงซ้ำกันซ้ำกันเลย
เห็นแม่โม่เขาสูงกว่าอยู่
ว่าตัวนั้นมันอ้วน
แม่โม่สูงกว่าอยู่
มันใหญ่
อืม
รับปีใหม่ไปเรียนแต่
โมเมนแม่โม่สิเป็นพี่ฟ้าใสอยู่ติ เนาะ
ตั้งแต่ปี สองสิบสาม
ถึงบ่
ไล่เรียกกัน
บ่ถึงดอก
ได้อะไรกัน คุณตาที่เพิ่นว่าสร้างเพิ่นยังสิบอันสิบหกสิบเจ็ดแม่นบ่เพิ่น ว่าเป็นเป็นที่อันแม่ตายเป็นน้องแม่ตาย ว่าสร้าง เพิ่นว่าสร้าง กำลังสิบแปดสิบเจ็ด
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งน้ำใบมันเบิ่งบ่ได้เนาะ
ว่าบาง
เพราะว่าแต่ก่อนเขาบ่ได้เอาพร้อมกันกับเกิด แต่เขามาเอาก่อนเอาหลัง
เพื่อยังชั่วโมง
ก็เมื่อก่อนนะคะเพิ่นไปเอาใบเพิ่นก็บ่ได้ว่าเกิดแล้วไปเอาคือสมัยซุมื้อเนาะค่ะ ไปเอาตอนใดก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ออกมาก็ต้องเฝ้าไปเอา คือคนล่ะค่ะต้องเฝ้าไปเอาใบเกิด
ออกครับไปเฮ็ดเลย
ออกปั๊บก็เฮ็ดเลยก็เลยฮู้แต่ว่าหังรุ่นแม่ฟ้าใสนี่ เจ้าของจักเจ้าของเพิ่นไปเอาจักปีแล้วจังเพิ่นไปเอาก็บ่ทันฮู้นำเพิ่นปานใด เพิ่นก็บอกคร่าวๆมาเนาะค่ะ
เลยบ่รู้สิแม่นกะยาแล้ว บ่รู้สิแม่นบ่แล้วจักเที่ย
สองสาว อีหลาท้องเป็นหยังคือใหญ่แท้ อิ่มแห้งติเนาะ หักกันแห้งปล่อยไปนี่ล่ะพ่อสิมสิอยู่บ่ล่ะมันคือหักกันแห้งแท้นั่นโอ้ยหอมแก้มกันอยู่หอมแก้มดีแท้ฮะหอมแก้มพี่ปีปุ่นทั้งแม่ก็หันถ่ายใส่แล้วยังล่ะอาท่องเขียนคิ้วติบ่แม่นอาท่องสิบอกเลขติเลขออกละติท่องมีคิว
ติดกิ้วไง
หนหวยน้องหนหวยน้องบ่ฮู้เฮ็ด
มีตังขนยาวไปตางหวนเนาะมันมันต้นมูขวดน้ำขนยาวไงขนงาม
อาบน้ำให้แล้วได้วังเว้นบัดนี้ไปงมหอยให้เขา
เฮ้ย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 ไปเลยไปกินเงี้ยนฮะก็นี่เอาไว้น้องกินไปไปไปเล่นน้ำกันก่อนอ่ะ
ไปหยังหาแนวกิน
อ่ะ
เออหาพอได้กินปากเลี้ยงง่ายตัวนี่อยากกะย่างมาโลดเด้อ
เสบียงอยู่ใกล้เด้อ
ฮะเออ
เป็นกอไฟอยู่เงี้ยนติตัดตัดให้กินอยู่ข้าวเดียวแต่ว่าเงี้ยนผู้อื่นเงี้ยนก็ได้กระแทกโอ้ยมันพี่สาวหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งทักทายแม่ฟ้าใสบ่ได้ย่านเลยค่ะแม่ฟ้าใสกับบ่ฮู้เฮ็ดเด็กน้อยฮักเด็กมักแห้งเด็กน้อยอ่านล่อกินหญ้าน้ำปากพี่ปีแล้วล่อกินอ้อยน้ำปากพี่ปีแล้วคุณหางพี่ปีคือยาวไว้แท้
โอ้ยช่วงอุ้มบุญแม่บ้านกันกับแม่ม่านว่ะ
อืม
เดี๋ยวตั้งหลังแม่ม่านหน่อยเด้อแต่มันรับตั้งเสร็จ
ออกพุ่งเนาะ
บานออกกัก
บานออก
หลัง บ่มีคู่เลย
ถ้าเป็นคนก็ หุ่นใส่เสื้อผ้าบ่งาม <laughs> หุ่นใส่เสื้อผ้าบ่งามหุ่นนี่
เห็นมันสั่น
หาแนวกินอีกแล้วเอาเอาลักอิหยังเนาะ เอา อยากได้หยังก็เอาเลย
โอ้โหหยองขึ้นเลย แต่มันผมมันได้แม่เขาก็เรียกบังไป
เอาเอาแม่ฟ้าใสคึกแล้ว เป็นหยังล่ะ ฮะ คึกอิหยังเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
วางไปแต่มันประจำมัน ไป ว่าต้องหัวมันหยองเลย มันหยองคือจาน จานไป ถอย ถอยถอยถอย อ่ะอ่ะ ไปไป เล่นน้องเลย ถอย ของหวาน น้ำหวาน ไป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 ผม เริ่มหวานหรอหวานบ่ล่ะ อันนี้เนาะ หวานหวาน หวานเลย พูดอ่ะดูเอาดูเอาเลย ไป ผมเป็นคนมักที่อย่างนี้นะ
มีหลายห่อบ่ไปให้เพิ่นน้ำแน่ แบ่งกันกิน
เดี๋ยวจะให้นี่ล่ะ
<laughs>
โอ้ย ของหวาน ของเดี๋ยวมัก ดูปากดูได้ ผมไปเล่นน้ำนองได้ป่ะ
พี่ปีอยากกินน้ำหวานน้ำ <laughs> น้ำพอ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ